เอาละค่ะ มาดูที่เนื้องานตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวแผ่นงานตัวนี้นะคะ เป็นเสริมบางผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขนาดอยู่ที่ เจ็ดคูณสิบ ซีเอ็ม เนื้อผมเนี่ยยาวอยู่ที่ สามสิบ ซีเอ็ม เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่มีความยาวผม สามสิบถึงสามสิบห้า ซีเอ็ม เท่านั้นนะ ส่วนในเรื่องของหนังศีรษะตัวนี้สามารถแสกได้ทุกทิศทางค่ะ เป็นงานซิ้วเสมือนจริงมากๆ สังเกตได้เลยอ่ะ ย้อนแสงนิดนึง ส่วนเนื้อผมอันนี้ยังไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น สดสดร้อนๆจากโรงงานเลยจ้ะ มันก็เลยจะดูลีบแบนนิดนึง โดยปกตินะคะ แขกจะซักทำความสะอาด อบไอน้ำ หมักทรีทเมนต์ บางครั้งก็เคลือบแก้วให้ด้วยนะคะ ก่อนส่งคุณลูกค้า อันนี้คุณลูกค้าต้องรอนิดนึง ประมาณ สองถึงสาม วัน แขกถึงจะส่งสินค้าให้ แต่ส่งจริงนะจ๊ะไม่โกงจ้ะแม่ค้าคนนี้ สนใจตัวไหนก็สอบถามได้ หรือว่าถ้าว่างเนี่ยก็ส่งรูปศีรษะมาให้แขกดูก่อนว่าลูกคุณลูกค้าเนี่ยเหมาะกับตัวไหนบ้างเนาะ ส่วนตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรี แล้วก็อบไอน้ำหมักทรีทเมนต์ให้ฟรีด้วย ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์ ไอ ดี กันเข้ามานะคะ